สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาดูไพ่ยิปซีพยากรณ์สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ประจำเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม การงาน การเงิน ความรัก สุขภาพเป็นอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาเช็คดวงกันค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ปรากฏไพ่เดอะมูนและไพ่เก้าไม้ ซึ่งเข้ามาอยู่ในตำแหน่งไพ่เจ้าชะตา คนที่เกิดราศีกันนะคะ อาจจะมีความกังวลใจ มีความเครียดนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานนะ ซึ่งอาจจะมีเรื่องของปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น ปัญหาอาจจะสะสมมานานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในเรื่องของความวิตกกังวลหรือความไม่สบายใจ ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะไพ่สามเหรียญและไพ่เจ็ดเหรียญนะคะ ไพ่เหรียญสวยๆยังเข้ามาอยู่นะคะ ยังมีเรื่องของรายได้หรือมีเรื่องของการเงินเกิดขึ้น แต่ถ้าเรามองไพ่ใบแรกคือไพ่เดอะมูนนะคะ ใบที่สองคือไพ่สามเหรียญ คนที่เกิดราศีกันก็อาจจะมีความกังวลใจนะคะ ซึ่งอาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการเงินก็ได้ในช่วงเดือนนี้นะคะ ฉะนั้นก็เป็นเดือนที่ยังต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์สติกับประสบการณ์ จะเข้ามาแก้ไขปัญหาได้ทุกอย่างสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะ ไพ่ความยุติธรรมและไพ่หนึ่งถ้วยนะ คือปัญหาต่างๆจะคลี่คลายออกไปนะคะ ผู้ใหญ่จะเข้ามาช่วยแก้ไข หรือเข้ามานำในเรื่องของโอกาสดีๆให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะมีข่าวดีในเรื่องของการทำงาน ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง อาจจะมีเรื่องของการเซ็นสัญญาการค้านะคะ หรือมีเรื่องของการซื้อหรือการขายเกิดขึ้น ซึ่งมองว่าไพ่ในตำแหน่งนี้ก็ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่ราชินีถ้วยและไพ่สี่ไม้นะคะ เป็นไพ่ที่มาประกบติดกันอยู่ในตำแหน่งข้างตัวเองนะ ฉะนั้นเป็นไพ่ที่แสดงถึงในเรื่องของความสุขความสบายใจนะ คนใกล้ชิดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนร่วมงาน อาจจะเป็นญาติพี่น้องนะ คนรักนะคะ หรือคนใกล้ชิด ก็ยังเข้ามานะคะ นำในเรื่องของข่าวดีหรือเข้ามาให้กำลังใจ ทำให้มีเรื่องของความสุขหรือความสดใสเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไพ่สองไม้และไพ่สี่ถ้วยนะคะ คือสองไม้การทำงานถือว่ามีโอกาสที่ดีนะคะ บุตรหลานหรือบริวารอาจจะนำข่าวในเรื่องของการทำงานมาให้ หรือเป็นเดือนที่ต้องประสานงานกันเป็นคู่นะคะ อาจจะมีเรื่องของความคลาดเคลื่อน หรือมีความล่าช้าเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่มองว่าก็ยังเป็นไพ่ที่ยังต้องปรับ หรือต้องมีการพูดคุยกันนะคะ ทำให้เรื่องของเป้าหมายการทำงานชัดเจนมากขึ้น สองไม้ยังเป็นไพ่การทำงานที่น่าที่จะยังส่งผลในด้านดี รวมถึงอาจจะมีคนเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ หรือเข้ามาชี้แนะช่องทางนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานหน้าที่จะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ แล้วก็มีเรื่องของโอกาสเข้ามา ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ แล้วก็ไพ่แห่งความตาย ไพ่อัศวินถ้วยเนี่ยเป็นไพ่ของข่าวดีนะ อาจจะมีคนนำข่าวดีมาให้นะ เป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของกัลยาณมิตร อาจจะได้พบเพื่อนนะคะ หรือคนเก่าๆอาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงนะคะ ตำแหน่งนี้อาจเกี่ยวข้องกับผู้ใหญ่ใกล้ชิดที่เป็นผู้หญิงด้วยนะคะ ซึ่งน่าที่จะมีเรื่องของข่าวดีเกิดขึ้น แต่ไพ่อัศวินถ้วยนะคะ หันสู่ไพ่แห่งความตาย มันเป็นลักษณะของไพ่ที่อาจจะมีทั้งข่าวดีและก็ข่าวร้ายนะ แต่ไม่ว่าจะเป็นข่าวอะไรก็ตามที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง แล้วก็จะมีการเริ่มต้นใหม่เกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ ฉะนั้นตำแหน่งนี้ต้องรอบคอบ อย่าให้มีปัญหากับเพื่อนนะคะ ร่วมงานหรือว่าอย่ามีปัญหากับผู้ใหญ่ใกล้ชิดนะคะ ต้องประนีประนอมทุกอย่างนะคะ ในเรื่องของการทำงานทุกอย่างก็ยังมีโอกาสที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์อยู่นะคะ ไพ่วันที่พิพากษาและไพ่หกไม้นะคะ เป็นไพ่ที่อาจจะมีเรื่องของเหตุการณ์บางอย่างนะคะ ที่เราไม่คาดคิดเกิดขึ้นอย่างกระทันหัน จะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง หรือมีเรื่องของการประกาศข่าวเกิดขึ้น แต่อาจจะนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ เพราะไพ่ใบนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของผลที่มาจากการกระทำ ฉะนั้นถ้าคนไหนที่สร้างในเรื่องของการทำงานที่มีความขยันขันแข็ง สร้างแต่คุณงามความดีนะ สิ่งดีๆก็จะไหลเวียนกลับเข้ามา รวมถึงเป็นไพ่ที่ยังบ่งบอกว่าต้องทำตัวให้เป็นประโยชน์ต่อสังคมหรือส่วนรวมด้วยนะคะ ก็จะทำให้เรื่องของการทำงานหน้าที่จะมีโอกาสที่ดีเกิดขึ้นนะ เป็นไพ่ที่บ่งบอกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถควบคุมได้ เพราะมันมาจากผลของการกระทำ เพราะเป็นสิ่งที่จะต้องเกิดขึ้น หรือเราต้องได้รับผลที่ตามมานะคะ ฉะนั้นต้องทำวันนี้ให้ดีที่สุด ทำวันนี้ให้เต็มที่ แล้วก็ทำสิ่งดีๆให้เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้ ซึ่งอาจจะไปต่อยอดในเรื่องของการทำธุรกิจในโอกาสหน้า ซึ่งจะได้รับผลตอบรับที่ดีมากขึ้นด้วยสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ไพ่แปดเหรียญและไพ่แปดถ้วยนะคะ การทำงานนะคะยังส่งผลในด้านดีนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องมีเรื่องของการปรับปรุงงานหรือการแก้ไขงานเกิดขึ้นบ้างนะ หรือว่าอาจจะต้องเปลี่ยนโยกย้ายนะในเรื่องของตำแหน่งหน้าที่ หรือว่าอาจจะโยกย้ายช่วงเวลาทำงาน แต่ก็เป็นไพ่ที่ยังส่งผลในด้านดีนะคะ ไพ่หกถ้วยและไพ่คู่รักนะคะ อาจจะมีเรื่องของการเดินทางกลับไปรวมญาตินะคะ ได้พบเพื่อนเก่าๆ ได้พบคนเก่าๆในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะเป็นเดือนที่ต้องกลับไปแก้ไขปัญหาในอดีตนะ รวมถึงในเรื่องของการเงินดีๆนะคะ ยังเข้ามา บุตรหลานหรือบริวารหรือคนที่อายุน้อยกว่า อาจจะมาสร้างความสุขหรือสร้างความสดใสให้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็มีโอกาสพบรักนะกับคนที่อายุต่างกันนะคะ ก็เป็นความรักที่มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ และตำแหน่งนี้คือตำแหน่งที่เก้าด้วยนะ ก็เป็นตำแหน่งเกี่ยวข้องกับเรื่องของความรู้สึกนะคะ ซึ่งยังมีเรื่องของความสุขนะคะ หรือความสดใสเกิดขึ้นอยู่นะคะ ไพ่สุดท้ายนะคะ ปรากฏไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงและก็ไพ่เก้าเหรียญนะคะ ก็เป็นตรงตัวเลยนะคะ คือต้องมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีการโยกย้าย มีการเดินทาง อาจจะเปลี่ยนงานย้ายงานโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการปรับปรุงสำนักงานร้านค้า บ้านที่อยู่อาศัยรวมถึงนะคะ ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีเรื่องของการเดินทาง มีการเจรจาเกิดขึ้น ซึ่งทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ ได้รับโอกาสหรือมีการเปลี่ยนแปลงที่ลงตัวมากขึ้น สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ด้วย มองว่าเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีมากๆเลย ฉะนั้นคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ถ้ามองดูแล้วนะคะ ไพ่โดยรวมในช่วงเดือนนี้ก็ค่อนข้างออกมามีโอกาสนะ นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความกังวลใจเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ปัญหาต่างๆจะนำไปสู่การแก้ไข และก็มีเรื่องของการเปลี่ยนแปลง และการปรับตัวหรือการเริ่มต้นเกิดขึ้นแน่นอนนะคะ การทำงานของคนที่เกิดราศีกันย์ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นก่อน ไปโคจรสู่ไพ่ราชินีถ้วย ไพ่สองไม้นะคะ ธุรกิจการงานหน้าที่จะมีเรื่องของความราบรื่นนะคะ หรือมีเรื่องของความสบายใจเกิดขึ้นมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ อาจจะมีการประสานงานกันเป็นคู่ ผู้หญิงอาจจะเข้ามาเกี่ยวข้องกับเรื่องของการทำงานหรือเข้ามาให้คำแนะนำนะคะ เข้ามาให้กำลังใจ ทำให้เรื่องของการทำงานเกิดการประสานงานกันได้อย่างลงตัวนะคะ พอเข้ามาสู่ในช่วงเดือนพฤษภาคม ต้นเดือนถึงกลางเดือน ไปโคจรสู่ไพ่เดอะมูน ไพ่สามเหรียญ และไพ่แปดเหรียญ อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการทำงาน โดยเฉพาะอาจจะต้องมีการแก้ไขหรือปรับปรุงงานนะคะ อาจจะมีการพูดคุยกันนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการทำงานเกิดความลงตัวเกิดขึ้นนะ แต่ก็อาจจะสร้างความไม่สบายใจให้กับคนที่เกิดราศีกันย์บ้างนะคะ ฉะนั้นก็มองว่าการทำงานในช่วงต้นเดือนถึงกลางเดือนเนี่ยนะคะ ก็ยังส่งผลในด้านดีอยู่ คนที่เกิดราศีกันย์ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์มีสติให้มากๆ โอกาสในเรื่องของการทำงานยังเข้าหานะคะ พอเข้าสู่ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือนนะคะ ไปโคจรสู่ไพ่ความยุติธรรม ไพ่อัศวินถ้วยและไพ่เทมเพลนนะคะ ปัญหาที่เกิดขึ้นมาตั้งแต่ต้นเดือนนะ จะได้รับการแก้ไขนะคะ จะมีเรื่องของการพูดคุยกันนะคะ ทำให้เรื่องของการทำงานหน้าที่จะได้รับโอกาส หรือมีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ เกิดขึ้นด้วยผู้ใหญ่จะเข้ามาให้การสนับสนุนนะคะ และก็เข้ามานะคะ สร้างการเปลี่ยนแปลงนะคะ ให้กับคนที่เกิดราศีกันย์นะคะ ฉะนั้นนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์เองถ้ามองดูแล้วนะคะ การทำงานนะคะ ยังเป็นเดือนที่ยังมีโอกาสที่ดีนะคะ แล้วก็ยังเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะขยายงาน หรือเป็นเดือนที่มีโอกาสที่จะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นโดยเฉพาะในช่วงปลายเดือน อาจจะมีการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงานนะคะ หรือว่ามีการเปลี่ยนงานเกิดขึ้นนะคะ รวมถึงธุรกิจการงานจะมีความคล่องตัวมากขึ้นในช่วงปลายเดือนด้วยนะคะ ก็มองว่ายังเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดีนะ ทำให้เรื่องของการทำงานหน้าที่จะมีเรื่องของการพูดคุย หรือการปรับตัวแล้วนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ๆนะคะ และทำให้มีโอกาสนะคะ กลับเข้ามาสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการทำงานปรากฏไพ่แปดไม้ การทำงานแปดไม้เนี่ยเป็นไพ่ที่ส่งผลในด้านดี ถือว่าสอดคล้องกันนะ ฉะนั้นในเรื่องของการทำงานในช่วงเดือนนี้น่าจะเป็นเดือนที่การทำงานมีการขยายตัวนะคะ หรือมีเรื่องของการทำงานที่ได้รับโอกาสที่ดีมากขึ้น คือคนที่ทำงานประจำก็มีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือมีเรื่องของการขยับขยายธุรกิจนะคะ ที่เพิ่มมากขึ้นนะคะ ส่วนคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็มีโอกาสที่จะขยายในเรื่องของการทำงาน หรือได้รับโอกาส หรือมีลูกค้าใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่ว่างงานอยู่ก็มีโอกาสที่จะได้งาน ส่วนคนที่กำลังเรียนก็น่าที่จะมีข่าวดีในเรื่องของการเรียนหรือการสอบเช่นเดียวกันนะคะ เป็นไพ่ที่เข้ามาทำให้การทำงานมีโอกาส ฉะนั้นในช่วงเดือนนี้นะคะ การทำงานน่าที่จะมีมาก หรือมีเรื่องของการขยับขยายเกิดขึ้นนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ คนที่เกิดราศีกันนะคะ อาจจะมีเรื่องของความสบายใจนะคะ อาจจะมีในเรื่องของรายได้เนี่ยมาจากงานซะส่วนใหญ่นะคะ แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ไพ่สามเหรียญและไพ่แปดเหรียญยังเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้อยู่ ฉะนั้นในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของรายได้นะคะ ยังเข้ามานะ อาจจะเป็นรายได้ที่มาจากการลงทุน รายได้ที่มาจากการทำธุรกิจ หรือรายได้พิเศษเกิดขึ้นนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีความกังวลใจเกี่ยวกับเรื่องของการเงินบ้าง แต่ก็ยังเป็นเดือนที่ยังได้รับโอกาส หรือยังมีเรื่องของรายได้นะคะ เกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้อยู่นะคะ มันมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นนะคะ แล้วก็มีเรื่องของการเงินที่ยังอยู่ในสภาพหมุนเงินอยู่ แต่เป็นการหมุนเงินที่ยังมีเรื่องของสภาพคล่องตัวนะคะ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการเปลี่ยนแปลงด้านการเงินที่ดีมากขึ้นสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของการเงินนะคะ ปรากฏไพ่ราชินีไม้ การเงินดีๆยังเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของรายได้ที่มาจากการทำธุรกิจนะคะ หรือการทำงาน ก็ยังส่งผลในเรื่องของการเงินที่ดีสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะ ราชินีไม้อาจจะเป็นผู้หญิงนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้เรื่องของรายได้ มีการเปลี่ยนแปลงที่ดีมากขึ้นด้วยนะคะ ก็มองว่าเป็นไพ่ที่ยังส่งผลในเรื่องของรายได้ หรือยังเข้ามาทำให้มีเรื่องของการเงินนะคะ ที่มีโอกาสนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันอยู่นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสด มีโอกาสนะคะที่จะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักในช่วงเดือนนี้นะคะ อาจจะพบรักจากการทำงาน พบรักจากการติดต่องานหรือคนเก่าๆ ก็อาจจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง รวมถึงคนที่เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักอาจจะอายุต่างกันนะ ไม่อายุน้อยกว่าก็อายุมากกว่านะคะ ต้องระมัดระวังในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นด้วย ค่อยๆพัฒนาไปอย่าใจร้อนนะคะสำหรับคนที่เกิดราศีกันนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาอาจจะมีความเข้าใจกันมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะ หรือมีธุรกิจร่วมกัน แต่ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ ก็เป็นเดือนที่อาจจะมีเรื่องของความกังวลใจนะคะ หรือมีเรื่องของความหึงหวงเกิดขึ้นนะคะ ทำให้เรื่องของความรักอาจจะมีปัญหาก็ได้ ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อน รวมถึงในเรื่องของความรักต้องหาเวลาพูดคุยกันให้มากๆนะคะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขหรือมีความลงตัวมากขึ้นด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของความรักนะคะ ปรากฏไพ่สิบไม้นะคะ สำหรับคนโสดเองนะคะ ก็อาจจะมีคนเข้ามาพัวพันมากกว่าหนึ่งคนนะคะ หรือเราอาจจะมองว่าไพ่ใบนี้นะ สำหรับคนโสดเองแล้วก็ไม่มีเวลานะคะ ให้ในเรื่องของความรักเลย ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะคะ ก็ยังต้องทำงานอยู่นะคะ หรือว่าภาระค่อนข้างมากทำให้ไม่กล้านะที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์รักเกิดขึ้นนะคะ คือมุ่งเน้นในเรื่องของงานมากกว่านะคะ ฉะนั้นสำหรับคนโสดก็ ใจเย็นๆนะคะ แล้วก็พัฒนาไปเรื่อยๆแล้วกัน มองว่าไพ่สิบไม้เนี่ยนะคะ ถึงแม้ว่าจะเป็นไพ่ที่อาจจะ ต้องใช้เวลาในเรื่องของความสัมพันธ์นะ แต่ก็เป็นความรักที่ยังมีโอกาสนะ เพราะคนที่จะเข้ามาก็จะเป็นคนที่ทำงานเก่งนะคะ หรือเป็นคนที่ทำธุรกิจค่อนข้างใหญ่นะคะ คือมีธุรกิจมากกว่าหนึ่งอย่างเข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักนะ แต่ในช่วงเวลานี้ความสัมพันธ์มันอาจจะยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่ ด้วยเหตุผลในเรื่องของการทำงาน หรือภาระหน้าที่ของแต่ละคนก็ได้ ฉะนั้นมองตาก็รู้ใจก็อาจจะรู้ว่าต่างคนต่างชอบกันนะ แต่ในเรื่องของการที่จะหาเวลามาพูดคุย หรือพัฒนาความรักให้ลงตัวเนี่ยมันยังมีงานนะคะ ที่ยังมีความรับผิดชอบที่ยังมาขวางอยู่ ฉะนั้นก็ต้องอดทนอดกลั้นนะคะ เพื่อที่จะรอให้เวลาในเรื่องของการพัฒนาความรักนะคะ มันมีโอกาสที่ลงตัวทั้งสองฝ่ายด้วย ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาสิบไม้นี้ต้อง พัฒนาในเรื่องของความรักนะคะ อาจจะมีความวิตกกังวลหรือความเครียดค่อนข้างมากนะคะ ชีวิตรักไม่ค่อยที่จะสดชื่นเท่าไหร่นะคะ รวมถึงนะคะ ความรักต้องหนักแน่นนะนะคะ แล้วต้องพัฒนาในเรื่องของความสัมพันธ์โดยด่วนนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ต้องระมัดระวังโรคเครียดนะคะ มีอาการปวดศีรษะ เป็นไมเกรนนะคะ อาการ นอนไม่ค่อยหลับนะคะ พักผ่อนไม่ค่อยเพียงพอเท่าไหร่ มีปัญหาในในเรื่องของผิวหนังอ่ะ เป็นผื่นคันอักเสบ นะคะ แล้วก็อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของน้ำเหลืองไม่ค่อยดี คุณผู้หญิงส่วนใหญ่ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของมดลูกนะคะ ช่วงล่างนะคะ ช่องท้องกระเพาะอาหาร ลำไส้ อาการอ่อนเพลีย ปวดกระดูกปวดกล้ามเนื้อแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีด้วยนะคะ ไพ่บทสรุปในเรื่องของสุขภาพปรากฏไพ่เดอะซันนะคะ สุขภาพยังแข็งแรงอยู่นะคะ ในช่วงเดือนนี้เพียงแต่ก็ต้องลดความเครียดลงด้วย แล้วไพ่พระอาทิตย์เนี่ยยังเกี่ยวข้องกับเรื่องของการตั้งครรภ์ด้วย ฉะนั้นคนที่มีเรื่องของการตั้งครรภ์นะคะ ก็ต้องดูแลสุขภาพให้ดีนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอาทิตย์นะคะ ในช่วงเดือนนะคะ พฤษภาคมนะคะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาเกิดขึ้นนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความวิตกกังวลความไม่สบายใจนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานนะ มีการเปลี่ยนแปลง มีการโยกย้ายนะคะ แล้วก็มีปัญหาในเรื่องของการเงิน ค่าใช้จ่ายค่อนข้างมาก รวมถึงนะคะ อาจจะมีปัญหาในเรื่องของความรักด้วย คือคนโสดนะคะ ก็อาจจะผิดหวังในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะ หรือคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาความรัก ก็มีความระแวงสงสัยหรือมีความหึงหวงกันค่อนข้างเยอะ อาจจะเป็นเดือนที่มีปัญหาสุขภาพ ฉะนั้นต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ ควบคุมเรื่องของสติให้ ให้ดีนะคะ ยังสามารถที่จะแก้ไขปัญหาไปได้อยู่ โดยเฉพาะในช่วงเดือนนี้อาจต้องใช้ประสบการณ์ แล้วก็ต้องอยู่นิ่งๆ รอดูสถานการณ์ไปก่อนนะคะ จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีเกิดขึ้นนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันจันทร์นะคะ เป็นเดือนที่การทำงานอาจจะเป็นไปอย่างเรื่อยๆนะคะ ธุรกิจการงานอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ในช่วงเดือนนี้อาจจะมีทั้งข่าวดีแล้วก็ข่าวไม่ดี แต่ทุกสิ่งทุกอย่างมันจะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงหรือการเริ่มต้นใหม่นะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของการทำงานเนี่ยนะคะ ก็อาจจะเป็นเดือนที่ยังต้องรอบคอบหรือวางแผนให้ดี แล้วก็ต้องควบคุมเรื่องของอารมณ์ นะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ มองว่าการเงินยังเข้ามาเรื่อยๆอยู่นะคะ แต่ก็มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะ อันนี้ก็ต้องรอบคอบเช่นเดียวกัน ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วนะคะ ก็ยังไม่ค่อยมีโชคในเรื่องของความรักเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะมีเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้น แต่สุดท้ายแล้วก็อาจจะเป็นได้แค่เพื่อนกันนะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักต้องปรับความสัมพันธ์นะคะ ภายนอกชีวิตรักอาจจะมีความสุข แต่ในใจลึกๆแล้วความรักอาจจะมีปัญหาอยู่ ฉะนั้นต้องพัฒนาความรักต้องใส่ใจกันนะคะ แล้วก็ต้องหาเวลานะคะ อยู่ใช้ชีวิตรักร่วมกันด้วย แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องของปัญหาสุขภาพ ซึ่งมีโอกาสที่จะเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันอังคารนะคะ เป็นเดือนที่ดีมากๆ การทำงานนะคะ จะมีความสำเร็จเกิดขึ้น คือคนว่างงานก็จะได้งาน ส่วนคนที่ทำงานประจำมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ หรือคนที่มีธุรกิจเป็นของตัวเองนะคะ ก็น่าที่จะมีเรื่องของการทำงานที่ประสบความสำเร็จนะคะ มีคนเข้ามาให้โอกาสนะคะ หรือผู้ใหญ่เข้ามาสนับสนุนนะคะ ทำให้เรื่องของการทำธุรกิจนะคะ มีเรื่องของการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีข่าวดีเกิดขึ้นด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินดีๆจะเข้ามานะคะ รายได้ดีๆยังราบรื่นอยู่ รวมถึงอาจจะมีเรื่องของการซื้อสินทรัพย์มีค่าบางอย่าง หรือนะคะ มีคนเข้ามาทำสัญญาซื้อขายเกิดขึ้นในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็เป็นเดือนที่น่าที่จะมีข่าวดีแหละ หรือมีความราบรื่นในเรื่องของการซื้อการขายนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสพบรักนะคะ เป็นความรักที่ดีมากๆนะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา เป็นความสัมพันธ์รักนะคะ ที่จะมีการพูดคุยกันนะคะ มีเรื่องของการ เคลียร์ปัญหาทุกอย่าง แล้วทำให้ชีวิตรักมีการเริ่มต้นนะคะ แล้วก็มีความสุขมากกว่าเก่าด้วยนะคะ อาจจะมีเรื่องของงานมงคลเกิดขึ้น หรือมีการตั้งครรภ์ หรือมีธุรกิจร่วมกัน ทำให้ชีวิตรักนะคะ มีเรื่องของความสุขความสดใสเข้ามา รวมถึงเป็นเดือนนะคะ ที่อาจจะมีเรื่องของการซื้อบ้านซื้อรถนะคะ ซึ่งน่าที่จะเข้ามาทำให้ชีวิตรักหรือชีวิตครอบครัวเนี่ยมีความมั่นคงมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันพุธนะคะ เป็นเดือนที่ประสบความสำเร็จนะคะ คือการทำงานจะมีการเปลี่ยนแปลง แล้วก็มีเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่ๆเข้ามานะคะ แล้วก็ส่งผลในเรื่องของการเงินด้วยนะคะ คือการเงินยังมีเรื่องของรายได้เกิดขึ้นนะคะ รายได้ยังเข้ามาเรื่อยๆ แต่ก็ต้องวางแผนในเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คือคนโสดมีโอกาสพบรักแท้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักจะมีความสุข มีความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันพฤหัสบดีนะคะ เป็นเดือนที่การทำงานมีความโดดเด่นนะคะ อาจจะมีเรื่องของการทำงานที่ได้รับโอกาสนะคะ อาจจะเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ เป็นเดือนที่ยังต้องแก้ไขงาน หรือต้องเรียนรู้เพิ่มเติม หรือต้องปรับปรุงนะคะ หาความรู้เกี่ยวกับเรื่องของการทำงานนะคะ ซึ่งอาจจะเข้ามาทำให้ธุรกิจการงานนะคะ มีความโดดเด่น หรือได้รับโอกาสที่มากขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือมีเรื่องของการเปลี่ยนช่วงเวลาทำงาน หรือมองหาช่องทางนะคะ ในเรื่องของการทำงานหรือการทำธุรกิจเพิ่มเติมนะคะ ก็มองว่าเป็นเดือนที่ส่งผลในเรื่องของการงานการเงินที่ยังอยู่ในเดือนที่ดีมากๆยังได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดี ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ คนโสดมีโอกาสที่จะมีเรื่องของความรักเข้ามานะคะ แต่ก็ยังไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นจะต้องพยายามหาเวลาพัฒนาความรักด้วย ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักอาจจะมีความไม่เข้าใจกัน แต่ก็จะปรับความสัมพันธ์กัน ทำให้ชีวิตรักนะคะ มีเรื่องของความเข้าใจกันมากขึ้นนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันศุกร์นะคะ เป็นเดือนที่ธุรกิจการงานนะคะ ยังมีเรื่องของโอกาสที่ดีนะคะ อาจจะมีเรื่องของช่องทางใหม่ๆเกิดขึ้นในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือการทำธุรกิจนะ ธุรกิจอาจเกี่ยวข้องกับอาหารการกินนะคะ หรือธุรกิจอาจเกี่ยวข้องกับเรื่องของเด็กหรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ แฟชั่นหรือการซื้อการขายเนี่ยนะคะ ก็ค่อนข้างที่จะส่งผลในด้านดี คือมองเห็นในเรื่องของช่องทางใหม่ๆนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้เรื่องของการทำงาน หรือการทำธุรกิจหรือการหารายได้นะคะ ส่งผลด้านดีสำหรับคนที่เกิดราศีกันย์วันศุกร์ในช่วงเดือนนี้ด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็มีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังปัญหารักแทรกซ้อน ซึ่งมีโอกาสที่จะเข้ามาในช่วงเดือนนี้นะคะ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยา ความรักนะคะ ก็อาจจะกลับมาพูดคุยกันนะคะ หรือกลับมาพัฒนาความสัมพันธ์รักกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ แต่ก็ต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกัน เพราะว่าไพ่หกถ้วยนะ หันหน้าสู่ไพ่คู่รัก ถ้ามองในแง่ดีก็ความรักมันสดชื่นมากขึ้น มีเวลาใกล้ชิดกัน มีเวลาอยู่ร่วมกันนะคะ ชีวิตรักมันมีความหวือหวา มันมีเรื่องของความสุข มีความสดใสนะคะ แต่ถ้าในมองในด้านลบก็คือมีโอกาสนะที่จะมีเรื่องของมือที่สามเข้ามาในเรื่องของความรักนะ ฉะนั้นต้องรอบคอบให้มากนะคะ ไพ่หกถ้วยนะคะ ยังเป็นไพ่ที่เกี่ยวข้องกับการได้พบเจอเพื่อนเก่านะคะ รวมถึงคนเก่าๆจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่ง อาจจะเป็นเดือนที่มีเรื่องของการเดินทางกลับไปรวมญาตินะคะ หรือว่าอาจจะได้พบคนในครอบครัวแหละ บุตรหลานหรือบริวารนะคะ หรือคนที่อายุน้อยกว่านะคะ ก็อาจจะมาสร้างความสุขหรือนำข่าวดีหรือนำโชคมาให้ในช่วงเดือนนี้นะคะ คนที่เกิดราศีกันย์วันเสาร์นะคะ เป็นเดือนแห่งการเปลี่ยนแปลงนะคะ เพราะไพ่แห่งการเปลี่ยนแปลงเข้ามาอยู่ในช่วงเดือนนี้ ฉะนั้นก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนงาน ย้ายงานนะคะ หรืออาจจะมีเรื่องของการโยกย้ายตำแหน่งหน้าที่การงาน รวมถึงอาจจะเป็นเดือนที่มีการปรับปรุง บ้านที่อยู่อาศัย ปรับปรุงสำนักงานร้านค้า หรือมีการโยกย้ายเกิดขึ้นนะคะ เป็นเดือนที่จะมีการเดินทาง หรือธุรกิจก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของการขนส่งนะ หรือเป็นเดือนที่อาจจะมีการเจรจานะคะ หรือมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ที่ทำให้เรื่องของการทำงานนะคะ มีความลงตัวมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ส่งผลในด้านดี แล้วทำให้เรื่องของการเงินเกิดความคล่องตัวด้วยนะ ฉะนั้นก็มองว่าเป็นเดือนที่ดีมากๆนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดล่ะคะ เป็นความสัมพันธ์รักที่ยังไม่ชัดเจน ถึงมีเข้ามาให้พัฒนาความรักก็ยังไม่ใช่ความรักที่ลงตัวเท่าไหร่ ส่วนคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาต้องหาเวลานะคะ ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน เพราะเป็นเดือนที่อาจจะไม่ค่อยมีเวลาให้กันเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นต้องพูดคุยแล้วก็พัฒนาในเรื่องของความรักให้มากๆด้วยนะคะ ก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านนะคะ คนที่เกิดราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้นะคะ ถ้ามีความคิดที่อยากจะหาวันที่ดีหรือฤกษ์ดี เพื่อที่จะมีเรื่องของการไปสมัครงาน เริ่มต้นธุรกิจหรือวันที่ไปเจรจานะคะ ในเรื่องของธุรกิจการงานนะคะ ก็ต้องเลือกวันที่ดีนะคะ ที่จะทำให้เรื่องของการเจรจาหรือการสมัครงานเนี่ยมีโอกาสเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นวันที่เป็นฤกษ์ดีในช่วงเดือนพฤษภาคมนี้ก็คือวันอังคารนะคะ แล้วก็วันพุธ วันพฤหัสบดีนะคะ วันศุกร์ แล้วก็วันเสาร์นะคะ ส่วนวันที่ยังต้องรอบคอบในช่วงเดือนนี้นะคะ ก็คือ คนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ ปัญหาต่างๆยังเข้ามาอยู่ ฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยทำให้ผ่านในเรื่องของปัญหาไปได้ในช่วงเดือนนี้คือสติ แล้วก็อยู่นิ่งๆ อย่ารีบร้อนตัดสินใจ ไม่งั้นอาจจะทำให้เรื่องของปัญหามันบานปลายได้ แล้วก็คนที่เกิดวันจันทร์นะคะ คือปัญหาเก่าๆมันจะกลับเข้ามา มีทั้งข่าวร้าย แล้วก็มีทั้งข่าวดีนะคะ แล้วก็มีทั้งคนที่หวังดี แล้วก็มีทั้งคนที่หวังร้ายด้วย แต่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามนะคะ ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลง หรือนำไปสู่การเริ่มต้นใหม่ๆแน่นอนนะคะ เพียงแต่มันก็จะมีเรื่องของปัญหา หรือยังมีเรื่องของอ่าการทำงานที่ยังต้องระมัดระวัง หรือยังต้องรอบคอบอยู่ สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์วันจันทร์นะคะ ก็เป็นกำลังใจให้มากๆ เดี๋ยวเรามาดูไพ่แสงสุขกันนะคะ ว่าท่านจะบอกกล่าวอย่างไรได้บ้าง การทำงานของคนที่เกิดราศีกันย์อาจจะเป็นเดือนที่ได้รับการสนับสนุน แต่ก็ยังมีเรื่องของปัญหาหรือความเครียดเกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่โอกาสในเรื่องของการทำงานหรือความสำเร็จยังเข้าหาอยู่ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ยังมีคนเข้ามาให้การช่วยเหลือในเรื่องของการเงิน หรือยังมีเรื่องของรายได้ดีๆเกิดขึ้น ถึงแม้ว่าอาจจะมีเรื่องของค่าใช้จ่ายบางส่วนนะคะ เกิดขึ้นบ้างนะคะ แต่ในเรื่องของการเงินเนี่ยนะคะ ก็ยังมองว่ายังมีเรื่องของโอกาสที่ดีเข้ามาในช่วงเดือนนี้ ส่วนในเรื่องของความรักสำหรับคนโสดแล้วนะคะ เป็นความรักที่เหนื่อยมากๆนะคะ ยิ่งดึงนะคะ หรือยิ่งต้องการในเรื่องของความรักนะคะ ก็ยิ่งล้มเหลวนะ หรือชีวิตรักก็ไม่ค่อยที่จะสมหวังเท่าไหร่นะคะ ฉะนั้นสำหรับคนโสดแล้วในช่วงเดือนนี้ความรักก็ยังไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ ถึงแม้ว่าจะมีคนเข้ามาในเรื่องของความรักอาจจะอายุต่างกันนะ อายุอาจจะน้อยกว่านะคะ เข้ามาพัวพันในเรื่องของความรักก็เป็นความรักที่ยังต้อง พัฒนานะคะ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ยังไม่ชัดเจนอยู่ดีนะคะ เป็นความรักที่ยังสร้างความเหนื่อยใจให้สำหรับคนที่มีคนรักหรือสามีภรรยาปัญหาความรักจะเข้ามานะ เป็นชีวิตรักที่ไม่ค่อยที่จะ มีความสุขเท่าไหร่นะคะ เหมือนกับยิ่งเรา ต้องการให้อยู่ใกล้ชิดกัน หรือยิ่งพยายามที่จะประคับประคองในเรื่องของความรักให้มันดีอะนะคะ มันก็ยังเหมือนกับความสัมพันธ์มันยิ่งแย่ลงนะคะ ยิ่งดึงยิ่งห่างนะคะ ยิ่งใกล้ยิ่งไกลนะคะ แล้วก็อาจจะเป็นความรักที่มีเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้นด้วยนะคะ ฉะนั้นในเรื่องของความสัมพันธ์รักต้องหันหน้าพูดคุยกันนะคะ แล้วก็ต้องพัฒนาในเรื่องของความรักให้มากๆ แล้วก็กลับไปใส่ใจนะคะ บุตรหลานหรือบริวารนะคะ หรือคนในครอบครัวด้วยนะ จะทำให้เรื่องของความรักนะคะ มีความสุขหรือมีความลงตัวมากขึ้น วันนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่เกิดราศีกันย์ทุกท่านนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านช่วยเป็นกำลังใจให้กัน ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแล้วกดกระดิ่ง เราจะได้มีเรื่องของคลิปดีๆ มีเรื่องของกำลังใจที่มาส่งให้กันอย่างนี้เสมอไป นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะในช่วงนี้นะคะ ต้องดูแลตัวเองให้ดีนะ กินร้อนช้อนกลางนะคะ แล้วก็หมั่นล้างมือนะคะ ทุกครั้งด้วยนะคะ ต้องดูแลตัวเองนะคะ ใส่ใจตัวเองให้มากที่สุด เพื่อที่จะเป็นการดูแลผู้อื่นด้วยนะคะ เริ่มต้นจากตัวเราก่อน เริ่มต้นจากในบ้านนะคะ เพื่อที่จะทำให้นะคะ คนที่อยู่ข้างนอกนะคะ หรือ ในเรื่องของบุคคลอื่นน่ะ เขาก็จะได้ปลอดภัยไปด้วยนะคะ เพราะเราป้องกันตัวของเราอย่างดีที่สุดแล้วนะคะ วันนี้นะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปให้ได้ แล้วเราก็จะอยู่นะคะ ด้วยกันอย่างนี้ แล้วก็มีกันและกันอย่างนี้เสมอไป วันนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ